ตัวของเต่าทะเลเนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ
ทะเลที่จะสูญพันธุ์นะคะ โดย
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลตรงนี้ก็เลย
ไกด์เบนซ์
สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เนี่ยครับก็คือตั้งแต่ทำอนุบาลเต่านะครับไปจนถึง ดูแล เต่าทะเลนะครับที่ได้รับบาดเจ็บหรือพิการมีการจำลองของ การฟักการทำอนุบาลเต่านะครับแล้วก็มีการดูแลเต่าทะเลนะครับที่พิการหรือเจ็บป่วยนะครับเมื่อน้องหายดีแล้วครับทางเนี้ยเขาก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับอีกห้านาทีเราก็จะไปเกาะมันกลางนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่เราดำน้ำกัน นะครับจุดดำน้ำตรงตัวเกาะมันกลางเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไป ในเกาะได้นะครับเพราะทางกิจการเขาสงวนสิทธิ์ไม่ให้ อ่าไม่ให้เราเข้าไปในเกาะเพราะบางทีมีเต่าทะเลนะครับเข้าไปฟักไข่นะครับพฤติกรรมของน้องเนี่ยจะฟัก จะไม่ฟักไข่เด็ดขาดเลยเมื่อมีสิ่งอันตรายรอบตัวนะครับหรือเสียงดังอย่างนี้น้องไม่ยอมฟักแน่นอนนะครับผมถ้าเป็นที่เงียบๆตรงกลางนะครับเราดำน้ำเสร็จแล้วเราจะทานข้าวเที่ยงนะครับเป็นเบาะเซ็ต นะครับทางเรือเขาจะจัดเตรียมไว้ให้ไปชมเกาะทะลุนะครับซึ่งจะระยะทางไกลนิดนึงนะครับจุดนั้นนะครับเราสามารถขึ้นเกาะได้นะครับและก็จะไปชมตัวเกาะทะลุนะครับซึ่งเกาะทะลุ เบนจะเกิดอย่างนี้ก่อนเกาะทะลุจะมีอยู่สองจังหวัดนะครับในส่วนจังหวัดที่ที่หนึ่งระยองที่สองคือประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งทางฉลามทำไมถึงกัดกร่อนได้ง่ายขนาดนั้นเพราะพื้นที่เกาะจะเป็นเขาหินปูนจะถูกกัดกร่อนง่ายนะครับซึ่งจะกลับ ท่าเรือนะครับเพื่อกลับโรงแรม
โอ้ นี่เป็นท่าเรือ มะขามป้อมนะคะเป็นท่าเรือมะขามป้อมนะคะเพื่อจะ ลง เรือไปเกาะ เกาะมันนอก ป่าไป ความสวย ก็เป็นการ ท่องเที่ยว ที่เกาะตะวันตก เป็นทะเล ระยองไม่มีทะเล เราก็ที่ เกาะตามที่ จะได้ ละแวก ค่ะเป็นสะพาน พลาสติกนะคะ ฉะนั้นเวลาเดินต้องเร็วเลยนะคะ เป็นพื้นสะพานแบบนี้ค่ะจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ นะเราเห็นรองจากโรงเรียนสับนะหน้าจืดมากเลยนะคะ พอพอโรงเรียน <laughs> ยังสู้อยู่นะคะยังสู้อยู่หกสิบยังแจ๋วมีพอโรงเรียนบางเจ้าก็หน้าไม่จืดเลยเท่าไหร่นะ แต่ลองนี่ที่หน้าจืดมากเลยอ่ะ เนี่ยมันต้องเนี่ย โอเค <laughs> อันนี้เป็นบริเวณหาดทราย ค่ะ เป็นการฝึก ดำน้ำนะคะ ค่ะ ในน้ำนะคะเขาก็คง เนี่ยมีคนสอนค่ะเพื่อให้ สามารถดำ ดูปะการังได้แบบถูกวิธีนะคะ แล้วเราก็จะดำลงไปในน้ำจะมีทางแล้วก็ ดำแล้วก็ลอยไปเรื่อยๆ ปะการัง ก็สามารถ ที่จะ เช่าเก้าอี้ผ้าใบแล้วก็นอนเล่นนะคะสามารถ มาเลือกกิจกรรมได้ตามอัธยาศัยนะ แม้ ดูปะการังก็จะมีพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็ดำลงไปดู นะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะ ไม่ลำบากมากหรือเขาก็ฝึกดู อันนี้เป็น ขา ขาขึ้นเรือนะ กำลังกำลัง นะคะตอนนี้ มีคนแบบเมาน้ำเมาเรือเมาสะพานแล้ว แน่เดี๋ยวไปดูท่าไหนก็มี เราก็เสร็จภารกิจนะเสร็จภารกิจ ขณะนี้เรากำลังเดินทางเข้าฝั่ง โดย โดยประดับดาวทัวร์ นะคะก็มีความสุขสนุกสนานทั่วหน้ากันนะค่ะ